ตอนนี้ ผม ปลูกมะเขือเทศแล้วปลูกผักหลายอย่างเช่นพริกพวกนี้นะแต่ไม่มีปัญหาเรื่องดิน แล้วก็เลยมาใช้ ตัวบานเย็นเนี่ย แล้วก็หลังจากที่เราใช้ตัวนี้มันเป็นยังไงซึ่งก่อนหน้านี้ที่ตรงนี้เราไม่สามารถปลูกอะไรได้เลยนะฮะ เพราะดินมันแข็งดูความแข็งของดินแล้วฮะ แต่เป็นดินแบบหินไปเนี่ย มันจะแข็งไหมเลยฮะเนี่ย เห็นไหมฮะ ซึ่งเราเอามือขยี้เนี่ย มันยังไม่แตกเลย ซึ่งเราไม่สามารถที่จะใช้ปลูกอะไรได้จนสุดท้ายเนี่ย มีคนแนะนำให้ใช้ตัวเนี้ย ตัวบานเย็นเนี่ยสารปรับสภาพดินเนี่ยมันจะเห็นผลเลยได้ดูนะฮะความสวยของต้นมะเขือเทศเราอะมันแตกต่างมะเขือเทศแปลงผมเนี่ย เราจะเก็บวันเว้นวันนะครับ ถามว่าแปลงนี้ จะเก็บได้ประมาณเป็นเดือนไหมหลายเดือนครับเพราะดูสภาพต้นมันยังไม่มีการโทรมนะฮะทั้งที่เราเก็บมาจะเป็นเดือนอยู่แล้วต้นยังไม่โทรมเลย ที่ต้นมันไม่โทรมเพราะอะไรเพราะไอ้พวกสารเนี้ยมันช่วยให้รากของต้นมะเขือเทศหากินได้สบาย
แปลงนี้เราก็รู้ตั้งแต่ทีแรกว่า ดินมันค่อนข้างเค็มมันเอือดเค็มนะฮะ เพราะการหมักหมมใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีมานานเมื่อเรามีตัวผลิตภัณฑ์บานเย็นเนี่ยอาการเค็มมันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆมันก็สามารถทำให้ตัวผมเองเนี่ย ลดต้นทุนได้ ไม่ว่าจะเป็นไอ้ปุ๋ยเคมีเนี่ยที่เราลดได้เลยเพราะตัวนี้มันทำให้ดินร่วนซุยใช่ไหม เกษตรกรคนไหนยังไม่เคยใช้ต้องใช้ครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นก็ไม่เชื่อก็ลองชมแปลงพริกผมแล้วกันพริกผมเนี่ยผมเก็บมา2 เดือนแล้วแต่ต้นเนี่ยมันก็ยังปกตินี่มันก็ออกดอกไปเรื่อยๆออกดอกไปเรื่อยเพราะอะไรล่ะเพราะรากเนี่ยมันหากินได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ดินมันก็ร่วนซุยมันก็จะไม่แข็งมันก็จะไม่แน่นตัว ฝากไว้นะฮะบานเย็นรากยาวรากขาวรากกินปุ๋ยเกษตรกรถ้าคุณไม่อยากจนอีกต่อไปก็ให้แนะนำใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นนะครับ